เพลงมันก็เข้ากับชีวิต ก็เลยคิดฮอดแม่ <laughs> น้ำตาไหลเลย อยากจะพาแม่มา แต่ว่าทุกคนอาจจะบ่ได้ยินเสียงเพลง มันเป็นเพลงที่แบบแนวแสงนีออนอะ แล้วแบบแม่หนูก็ บ่เคยได้มาจักเทื่อทะเลแบบนี้
โอ้ยแต่งตัวงามแท้เนาะสาวลาวนี่ไปเที่ยวไสเนาะ
สบายดีสบายดีมื้อนี้สาวลาวจะไปเที่ยวทะเล บางแสน แล้วก็จะไปอันลองใส่ เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะชุดบิกินี่หั้นนะ
อื้
ครั้งแรก
อปากปากปาก
เดี๋ยวจะลองไปเบิ่ง อันอยากเห็นอยากเห็นน้ำทะเลเนาะเพราะว่าอยู่ที่ลาวนี่บ่มีบ่มีน้ำทะเลกะอยากไปเห็นทะเลหั้นนะเพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ว่ามีทะเลงามเนาะมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เราสิไปใกล้ๆก่อนไปบางแสนลองเบิ่งก่อนว่ามันสิงามส่ำใดไป
ไป เป็นจังไดเนาะสาวลาวเห็นทะเลเป็นยังไง
งาม
อื
งามแฮง
ม
อันนี้ก็คือเป็นทะเลที่ว่าอยู่บางแสนเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าอัน เขาอีหยังก็อ้าย อันนี้นี่
เขาสามมุก
เขาสามมุกบ่
ที่มีลิงเยอะๆคนไทยชอบมาเที่ยวที่นี่
อ๋อ เมื่อกี้เห็นลิงแล้ว
ให้อาหารลิงแล้วก็ ไปกินอาหารทะเล ผักนอก
ป๊าด อันนี้ก็คือสุดลูกหูลูกตาขนาดเลย อยู่บ่อนนี้นี่คนจะมักมาถ่ายรูปเนาะ
ที่ลาวมีไหมแบบนี้ที่ลาวมีไหม
ที่ลาวไม่มีค่ะ ที่ลาวบ่มี จะมีอันมีมีน้ำใหญ่สุดกับน้ำ บ่ฮู้ได้น้ำโขงบ่
อ้าวแล้วเวลาเล่นเล่นน้ำเล่นน้ำที่น้ำโขงใส่ชุดไง
<laughs> เล่นน้ำที่น้ำโขง ก็คือจริงๆเขาก็ไม่ค่อยไปเล่นกันหรอกแต่ถ้าสมมติว่าไปเล่นน้ำเล่นอย่างเช่นไปเมืองเฟืองไปวังเวียงเขาก็จะใส่
อืม
เป็นกับกางเกงขาสั้น
อื
แต่ว่า
ม
อยู่ไทยนี่เขาใส่บิกินี่แม่นบ่
อ้าวใช่
ที่ลาวจริงๆที่ลาวเขาบ่ค่อยใส่บ่ค่อยนิยมใส่แบบว่ามันยังเป็น อ่ายังรักษามูลเสื้ออยู่เนาะยังบ่ค่อยให้อันนั้นปานใดแต่ว่า
อืม
อ่าที่ไทยนี่น้องก็อยากใส่อยากลองใส่เบิ่ง
ได้ได้ได้
<laughs> อยากลองใส่เบิ่งเด้ออัน
อืม มันบ่เขือล้อคนมันเยอะเขาก็ใส่กันเยอะอยู่ที่ไทยเนี่ย
แม่นบ่ ใส่ชุดแบบนี้ได้บ่
ได้สุดไหนก็ได้ ไม่ต้องจำเป็นต้อง
อ่า
บิกินี่หรอกคนมัน
ที่ไทยแต่ว่าที่ไทยนี่เนาะเขาจะแบบเป็นเมืองอ่าที่ว่าเสรีแล้วเนาะเป็นเมืองที่ว่าเปิดโลกนะอ่าคนจะแต่งตัวแบบใดก็ได้แต่ว่าขอแค่ให้อยู่ในสถานที่อยู่อยู่ที่ว่ากาลเทศะของเฮานั่นเองแม่นบ่มันคือเป็นสิทธิ ส่วนบุคคลหั้นนะเนาะ
ใช่ใช่
มันก็คือแบบ
เสรีเสรีค่อนข้างจะเสรีอิสระในการใช้ชีวิต
เสรีแล้วอิสรภาพผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากแต่งจั่งใดก็แต่งไปโลด
อ่าบ่ปิดกั้นความคิดบ่ปิดกั้น ก็ต้องไปกินอาหารทะเลเนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่นเพราะว่าอยู่ที่อยู่ที่บางแสนนี่มันจะมีแบบ เนี่ยมันใกล้ทะเลมันก็จะอาหารทะเลก็จะสด เดี๋ยวเราจะลองไปกินอาหารทะเลที่ว่ามันสดๆเบิงเพราะว่าอยู่ลาวนี่ อาหารทะเลถามว่ามีบ่แต่ว่ามันก็เอาเอาจากฝั่งไทยนี่แหละไปลาว มันก็เลยบ่ค่อยสดปานใด
ราคาก็แพงสูงด้วย
ราคาก็สูง เพราะว่ามันนำเข้าเนาะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปกินเอาแบบตัวเป็นๆดิ้นๆเลย
เนี่ย เดี๋ยวเราสิ
เอาจังไงอ่ะ
<laughs> เด้อเด้อได้ได้ได้
นี่
โอ
นะรับปากไว้จะพามากินอาหารทะเลนี่ทะเลทะเลจริงๆเห็นไหมติดทะเลเลย
้ มาแล้ว ติดทะเลเลยป้า บรรยากาศดีขนาดเลย
ที่ลาวมีไหมที่ประเทศลาวมีไหมเนี่ยปลาหมึกน้ำดำแบบนี้
อัน ถ้าปลาหมึกก็มีแต่ว่าเมนูนี้บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่เพราะว่า
อื ม
ขนาดนอกอะยังหากะเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยนะ ครั้งทำอิฐเลยนี่เห็นบ่ เดี๋ยวเรามาลองซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
อือฮึ
<laughs> มันสิแซ่บบ่
เอาเอาเอาซิมดูซิมดู
บ่เคยกิน อีหลีมันดำแท้เขาเอาอิหยังใส่
แซ่บบ่แซ่บก็บอกด้วย มันดำๆเนาะมันก็แปลกๆดีเลยอะ เหมือนเหมือนน้ำหมึกเหมือนน้ำหมึกของปลาหมึกเนาะ
หึ เดี๋ยวซิมเบิ่งอีกบัง อุ้ย ป๊าด ตากล้องน้ำลายแตกแล้วนี่ <laughs> แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเนาะ
ป๊าดทุกคนเดี๋ยวลองซิมเบิ่งอันนี้เบิ่งดู
อันนี้
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาจาระเม็ดบ่
อันนี้ที่ลาวมีบ่
บ่ บ่มีที่ลาวมีแต่ปลานิล
ที่ไทยเรียกว่าปลาจาระเม็ด
ประเด็นพี่ย้ายลงมาจากโต๊ะสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้คือหยังโอ้
ปู
ปู อ๋อปูเนื้อปูเราไม่ต้องแกะเอง
เนื้อปูอันนี้เนื้อปู เนื้อปูผัดพริกขี้หนู
เนื้อปูผัดพริกขี้หนูลองชิมมึงเด้อ อืม ว่าอยู่ร้านนี้คนหลาย เป็นอาหารที่แบบแปลกใหม่สำหรับนุชเลย ผู้ใดที่ว่า เป็นคนลาวแล้วบ่เคยซิมรสชาติอาหารแบบนี้เนาะแนะนำร้านนี้เด้อ แซ่บ บรรยากาศ ดีสุดๆเลย ขออนุญาตคนข้างหลังเด้อ อยากจะพาแม่มาเนาะ อยากจะพาแม่มานั่งกินแบบนี้ บรรยากาศแบบติดริมทะเลแบบนี้หั้นนะ ป๊าดงามขนาดเลย นี่ มีสะพานมีหยังพร้อม อยากจะพาแม่มาเด้ อยากให้แม่มาเห็นทะเล เพราะว่า คนลาวนี่ อ่า ส่วนหลายจะบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นทะเลเนาะ บ่ค่อยได้มาสัมผัสแบบนี้หั้นนะ อย่างแม่นุกก็บ่เคย บ่เคยได้มาสัมผัสทะเลแบบนี้ โหเพลงเพราะด้วย เพลงเพราะมาก อืม เดี๋ยวสักมื้อนึงสิพาแม่มาให้ได้ น้ำตาคลอเลยทุกคน ฟังเพลงนี้แล้วก็อยู่ในบรรยากาศแบบนี้แบบ อยากจะพาแม่มาเฮ้ย <laughs> น้ำตาไหล
<laughs> ฟังว่า
น้ำตาไหลเลย อยากจะพาแม่มา แต่ว่าทุกคนอาจจะบ่ได้ยินเสียงเพลง มันเป็นเพลงที่แบบหนาวแสงนีออนอะ แล้วแบบแม่หนูก็ บ่เคยได้มาจักเทื่อทะเลแบบนี้ โอเค เราจะบ่เศร้า เราจะ มาเที่ยวให้มีความสุข <laughs> เพราะมันเป็นความสุขที่แบบเปิบ เอิบอิ่มหั้นนะ ได้มาสัมผัสทะเลแล้วแบบ ได้มากินข้าวแบบนี้หั้นนะ เพลงมันก็เข้ากับชีวิต ก็เลยคิดฮอดแม่ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดบิกินี่แล้วบ่ให้บ่ให้ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จักจักมื้อนึงแม่สิได้มาเนาะ อ้ายไปใส่ชุดบิกินี่กัน <laughs>